ห้าสามลาด้ารู้จักป่ะห้าสามลาด้า เนี่ย นี่ ไอสัตว์เป็นก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย อีก็คือนี่ เห็นไหม ติดหมดเลย ว้ายดับดับแต่ตายง่าย กราบสวัสดีครับพบกับช่องเจนไฟเช่นเคยครับ วันนี้ เราจะมาทำอะไร มาทำลูกห้าสามมิลกันครับผม ห้าสามลาด้ารู้จักป่ะห้าสามลาด้า เนี่ย ถ้าตามปกคลิปอะ ก็ วิ่งกันทุกติดเลยวะ วิ่งแรงกันไปหน่อยเหมือนน้ำมันมันแห้งหรือไงเนี่ยวิ่งกันลูกติดไปเลย เขาเลยเอาลูกเดิมไปใส่มันก็ ไม่ขนามือ ไม่สะใจก็เลยสั่งห้าสามลาด้ามา เห็นเขาลองกันว่าแรงๆก็เลยเอาลองมั่ง หัวนูนๆหน่อยๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยนูนหน่อยๆ ก็ ซื้อมาพร้อมใส่เลย เพราะว่าฝาผมมัน มันจิกจิกเบ้าฝาแหละ ก็เลยซื้อลูกมาใส่ วาล์วเขาหลบให้แล้วลองวัดดูแล้วมันก็ มันก็ หลบเยอะฝ่าที่ผมไปให้ร้านหลบนะนิดนึง ลึกฝ่าด้วย ก็คือพร้อมใส่อ่ะ มีลูก มีแหวน อ่า เนี่ยมีสลักมีเสื้อมีอะไรครบเลย สี่ร้อยกว่าบาท ห้าร้อยอ่ะตีไปห้าร้อยกลมๆอยากแรงอ่ะเอาตังค์หน่อย ไม่เน้นทนคือแบบเอามาลองไงอยากรู้ไงว่ามันจะแรงไหม มันก็ เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนึงว่ามันจะแจ๋วเอา ก็คือ เดี๋ยววันนี้ก็เอามาใส่เลยมืดๆหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ก็เดี๋ยวก็ถอดประกอบเปลี่ยนชุดหัว ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนประกงประเก็นอะไรพวกเนี้ย ก็ทำ ทำเหมือนที่เคยทำนั่นแหละ ไปเดี๋ยวไป ชมกัน นี่ ห้าสามพี่ลูกติด นี่ ไอสัตว์เป็นก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย อี ใครทำรถ หรือถอดประกอบบ่อยๆก็เช็คควรเช็คนี่นะ กล่องน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ฝั่งคลัตช์เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เห็นนะวะไม่น่าจะเห็นนะเออตรงฝั่งเนี้ย ใครทำก็ตรวจดูหน่อย นี่ออกมาลื้อลืมถ่ายตอนลื้อ นี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ ทำก็ตรวจเช็คทีด้วยนะบ่อยๆหน่อย ไปเราไปทำกันต่อ โอ้ อ่ะนี่ก็ลื้อ รั่วมาแล้ว สรุปน้ำมันแห้ง นี่น้ำมันแห้งคือ คือนี่ นะ ติดหมดเลย น่าจะตั้งแต่ น่าจะเป็นที่กรองน้ำมันเครื่องอะไร คือแบบกรองมันตันแล้วน้ำมันมันไม่ฉีด เลี้ยงไม่พอเงี้ย ลูกก็เลยติดนี่ สภาพนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนเอาลูก ไม่ใส่ไป ล้างกรองน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะ รุ่นอะไรฝาน้ำมันเครื่อง ประกอบไปแล้วคือใช่ ประกอบก็เสร็จแล้ว ดูตอนลองอีกทีนึง แล้วประกอบเสร็จได้ไปลองสตาร์ทเครื่องดู อ่ะ นี่ครับประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ ซื้อใหม่ๆเห็นไหม คือประกอบเสร็จเลยประกอบเรียบร้อยแล้ว เรามาลองสตาร์ทกันมา นี่ไม่สตาร์ทอะไรเนี่ยติดโค้ดเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ แข็งหน่อย ว้ายดับดับแต่สตาร์ทง่าย ไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบกิ๊บ แคมยกไม่สูงไง ดังดังคัดหน่อย โอ้ยดับ เครื่องเดินเงียบไหม นิ่งเนียนเลย อ่ะ แค่นี้แหละ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเดี๋ยวว่างๆมาลองวิ่งดู run-in ก่อน บ๊ายบาย